สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านชม ป้ายแกะสลักหินแกรนิตนะคะ วันนี้โอจะมาในรูปแบบป้ายบ้านเลขที่นั่นเองค่ะ นี่เลย อันนี้นะคะสีดำคือหินแกรนิตดำอินเดียค่ะ ส่วนตัวอักษรที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นการแกะสลักลึกลงไปในเนื้อหิน แล้วก็ลงทองตามที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ป้ายแกะสลักนะคะ เราสามารถแกะได้หลายรูปแบบ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้นะป้ายขนาดกระทัดรัดนะคะ ซึ่งขนาดสูง 10 เซนนะคะ แล้วก็ความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นป้ายบ้านเลขที่เช่นเดิมนะคะ ซึ่งป้ายนี้จะพิเศษกว่าป้ายเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งจะมีชื่อบ้านนะคะ หรือว่าเป็นชื่อนามสกุลของเจ้าของนะคะ ข้างล่างก็อาจจะมีเขียนมั่งมีสีสุข หรือว่าบางที่ก็จะเขียนเป็นหมู่หรือตำบลนั่นเองนะคะ ลักษณะการแกะนะคะก็เหมือนกันทุกป้ายค่ะ เราจะใช้ทรายยิงเข้าไปตรงนี้นะคะ เพื่อให้เป็นร่องลึกในเนื้อหินนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ลวดลายนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการแบบไหนนะคะ จะเป็นลวดลายเป็นดอกไม้ หรือว่าจะเป็น ลายกระหนกนะคะ ส่วนรูปทรงเนี่ยเราก็สามารถสั่งได้ทางร้านเรารับทำนะคะ ซึ่งจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือเป็นรูปข่ายรูปกลมได้หมดเลยนะคะอันนี้โอจะให้ทุกท่านชมนะคะ ป้ายนี้นะคะ โอแกะจากหินแกรนิตดำอินเดียนะคะ ซึ่งจะเป็นหินที่ เป็นเนื้อหินคุณภาพเราสามารถตากแดดตากลมได้นะคะ จะไม่ทำให้หินหน้ามันจะด้านหรือว่าซีดจางนะคะ ซึ่งหินอันนี้จะเป็นหินคุณภาพเกรด A เลยนะคะ จะเงาแบบนี้ตลอดนะคะ ความหนาของหินแกรนิตนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 1.6 ถึง 1.8 มิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบเป็นพื้นเรียบๆนะคะ เราสามารถไปแปะที่เสาหรือผนังบ้านได้เลยนะคะ สำหรับป้ายบ้านเลขที่ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ ถ้าเราต้องการขนาดเล็กราคาก็จะเล็กตามนะคะ ถ้าเราต้องการขนาดใหญ่ราคาก็จะ ใหญ่ตามป้ายนั้นเองค่ะ โอเคค่ะ ร้านของเรานะคะ อยู่ที่คลอง7ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี สามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยจ้า